สวัสดีเพื่อนๆชาว ROHAN M ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเซโตคิดคนเดิมอีกเช่นเคยครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบ Passive Skill ในเกม ROHAN M กันนั่นเองนะครับในเกม ROHAN M นะครับนอกจากสกิลที่เราจะต้องกดใช้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ Passive Skill ซึ่งเป็นสกิลติดตัวที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะระบบ Passive Skill นี้นะครับจะเป็นตัวตัดสินในการเลือกสายของแต่ละคนในแต่ละอาชีพของตัวละครนั่นเองครับซึ่งถ้าหากเราเลือกผิดหรือว่าใช้ผิดเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเรานะครับไขว้เขวและก็ไม่เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนั่นเองครับ โดยวิธีการเช็ค Passive Skill นะครับเพียงแค่เราเข้าไปที่หน้าต่างเมนูของเกมครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นขีด 3 ขีดบนด้านมุมบนขวามือ จากนั้นนะครับมองหาแถบเมนูสกิลแล้วเราจะสามารถตรวจสอบ Passive Skill ได้จากเมนูนี้ครับซึ่งในช่วงเลเวล1ถึงเลเวล49เนี่ยการเลือก Passive Skill นะครับจะเลือกเพียงส่วนของอาชีพเริ่มต้นเท่านั้น แต่หลังจากที่เลเวล50 ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือก Passive Skill สายเฉพาะได้อีก ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 สายครับ โดยข้อมูลที่เพื่อนๆควรทราบเกี่ยวกับ Passive Skill นะครับก็คือสกิลนั้นเนี่ยจะปลดล็อกตามเลเวลที่กำหนด หากตัวละครของเรายังเลเวลไม่ถึงนะครับเราจะไม่สามารถปลดล็อก Passive Skill นั้นได้ และในแต่ละขั้นของ Passive Skill นะครับก็จะเลือกได้แค่ 1 อย่างเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะทำการอัพ Passive Skill ไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากเราไม่เลือกใช้เนี่ย Passive Skill นั้นก็จะไม่มีผลกับตัวละครของเรานั่นเองครับ และวิธีที่ทำให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับก็คือการอัปเกรด Passive Skill นั่นเองครับ โดยเราสามารถทำการอัปเกรด Passive Skill ได้โดยเลือก Passive Skill ที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มอัปเกรดที่ด้านล่างทางขวามือของจอครับ โดยระบบจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเงินคอน และก็จำนวนหินอัปเกรดที่เราจะต้องเสียไป ซึ่งในการอัปเกรด Passive Skill แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือก Passive Skill ให้ดีๆ ก่อนที่เราจะทำการอัปเกรด ไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นการเปลืองหินอัปเกรดแล้วก็เงินคอนครับ เพราะว่าอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในการอัปเกรด Passive Skill ก็คือ ไม่มีไอเทมชิ้นไหนนะครับที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการอัปเกรด Passive Skill นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการอัปเกรด Passive Skill แต่ละครั้งจึงใช้ดวงล้วนๆเลยครับ ในส่วนเรื่องของหินอัปเกรดสกิลนะครับก็เป็นของที่หายากมากๆเลย แล้วก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างบ่อย โดยเจ้าหินอัปเกรดสกิลเนี่ยก็ใช้อัปเกรด Passive Skill ได้ถึงเลเวล 5 เท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้หินอัปเกรดสกิลระดับโบราณนะครับเป็นการอัพเลเวลต่อไปนั่นเอง โดยเรานะครับสามารถหาไอเทมหินอัปเกรดสกิลนี้ได้นะครับจากกิจกรรมต่างๆ การล่ามอนสเตอร์ จากกล่อง dungeon ธาตุจากร้านค้า และสุดท้ายก็คือจากการแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Passive Skill ของเกม ROHAN M ที่ผมนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังทำการอัปเกรดสกิลให้กับตัวละครของเพื่อนๆอยู่นั่นเองนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็รู้ก่อนที่เราจะทำการอัปเกรดสกิลเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สูญสิ้นทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซโตคิดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ